ใครกลับมากับผมไว้ข้างหลัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โดนยิงหลังแตกคู่เลยเหี้ย
เป็นไงผมก็ยังเนียนด้วยไม่มีใครรู้บอกแล้ว
มันไปเก็บไอ้ดอกเหี้ยแต่ที่รู้คือบ้านสามแล้วไง ก็เลยชนกำแพง
เปลี่ยนช่องดีวะ ดูอะไรดีวะ หาอะไรดูเดี๋ยว Netflix เหรอผมว่าเปิดไม่ได้แต่ถ้ามีรหัสผมว่าเปิดได้เอาเชื่อปะ ผมว่าถ้ามีรหัสเปิดได้ ถ้าแบบว่าถ้ามันเชื่อมรหัสไว้แล้วอะ คนดูเราเอาลิงก์เน็ตลิงก์หนังมาดิ ผมไม่มีรหัสอะดิผมเชื่อมไว้ในโทรศัพท์ เราเอาลิงก์หนังมาดิ แต่ผมว่าดูหนังได้อะ
คุณไม่เจอนานๆแล้วมันแปลกๆว่าคุณ แปลกๆว่าคุณ
มากเลยอะทำยังไงดีอะช่วยด้วย
ผมว่า
คือเราทำยังไงกันดีเนี่ย
ไม่คุณทำตัวเป็นปกติดิผมพยายามเป็นปกติที่สุดแล้วนะ
เมื่อกี้ก็พยายามแล้วอะ แต่มันแบบ
คุณช่วยกันหน่อยดิบอกว่าช่วยกันเป็นปกติโอเคเออเป็นปกตินะ
เอามาเริ่ม
แล้วคิดถึงผมไหมล่ะ
แบบนี้ If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but I wish ain't one.
แต่แบบว่าดูข้างนอกอะนะ
อ้าวดูเพชรด้วงไง
ได้พักสมอง
ที่ออกไปทำนู่นนั่นนี่มันก็ เหมือนได้พักนะ
ครับ
แต่เราอะ แป๊บเดียว
ดูซีรีส์ไง
ได้พักแค่แป๊บเดียว
คุณโทรศัพท์เขามีไว้คุยกันนะเว้ย
เอ้า
อะไรเอาอะเดี๋ยวขับ
เออลูกเราเป็นอะไรอ่ะ
ได้
แน่
ไอหมาน้อย
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ปะ
เพื่อนพูดไม่กล้าพูด
ไหน
เราดูป้อมยามไปดิ
ไปแอบแอบใช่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  ใช่
ตากูดีชิบหาย
แอบแอบ สะพานลอยเราขึ้นไปดูเฮ้ยเฮ้ยเงียบดี ทำไมคุณมองเห็นได้ไงวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่เจมมันจะเขินอะไรวะ
ฮัลโหลได้ยินไหม เอ๊ะไม่ได้ยินนะพ่อ ฮัลโหลคุณไม่ได้ยินนะ
มุมมองที่หนึ่งมันติดหมวกแพนด้าดิ
หมอได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
อืม
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ได้อยู่อ่ะ
ฮะเมื่อกี้อยู่บนรถกับป้ากับไม้ยังไงกันล่ะ
เอาเหรอคุณงั้นเดี๋ยวผมค่อยโทรไปใหม่ได้ไหมอะ
ไม่ตอนนี้วิ่งออกจากรถมาแล้วคุณอยู่ไหนอะ
<laughs> ผมอยู่กาลาดแดงอ่ะคุณ
ฮะ
คุณ
อะไรนะฮะ
นาคิดถึงผมปะ
อ่ะ
คุณ
เราไปตอบแล้ว
ฮัลโหล
อะไรอ่ะ อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เพื่อนมาเหรอลูก
ฮะ
เพื่อนมาเหรอ
เฮ้ยขับแบบแปลก
ที่ลูกเราหมดแล้วเหรอเนี่ย
เออว่ะหรือว่าก็ปล่อยให้มันนอนดีวะ
เออคือเรา ไอตัวนั้นก็แสบไอคนนี้ก็มีพิรุธอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ลูลูแมวดงมา
ยังไงบอกตาย
ฝันดีนะคะป้ากับม้า
ฮะ
ไหนอะ
ฮะอาจจะไปกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ไปไหนเหรอ จะลงนี่เหรอ
เปล่าค่ะ
ตรงไหนหรือเปล่า
เออ
น่าเจอที่ไหนแลนด์เขียวหรือไง เฮ้ยขับมันรู้
อืม
ธุรกิจทำไมหรอ
ป้าตาม GPS
ว้าใกล้ๆนี้เองเลยส้มเห็นไหมเดาถูกด้วยตอนแรก
แกรู้อยู่แล้ว
<laughs> เอ้าป้าเลยแล้วป้า
น่าจะเป็นคนที่ยืนนิ่งๆข้างหลังนั่น
นี่ไงคนนี้ไง
ใช่
นี่ไม่น่าใช่
ครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
นักทานพ่อหนุ่มนักทาน
เรื่องคนนี้เหรอ
จะเดินแอคอ่านหนังสือทำไมวะ โคตรพระเอกซีรีส์นะ
สวัสดีครับ
ผู้ชายคนเนี้ย
สวัสดีครับ
คิดถึงผมไหมครับพี่เอล
คิดถึงมากๆเลยครับวันนี้กอดกันหรือยังเอ่ย
<laughs> อ๋อวันนี้ยังเลยครับ วันนี้น่าจะไม่นะครับ
กอดสักหน่อยครับไม่เจอกันตั้งนานเนี่ย
อ๋อวันนี้เว้นไว้วันหนึ่งแล้วนะ
ผมทรงเดียวกับผมเลยว่าของพี่เจมส์อะใช่ปะวะ
เฮ้ยกอดได้กอดได้
ใช่เหรอครับ
ได้กอดได้
เฮียผมทรงเดียวกันเลย
ยังดีกว่าเนอะ
ไปกดเงินไหมคุณ
ยัง
เอ้า
เออ
ทำไมล่ะ พี่ไปไหนกันล่ะหืม
เปล่าค่ะ
เอาไปพักดีกว่าเอาไปครับทุกที่เลย
ป้าป้าฝันดีนะ
จ้า
ไม้ยังไม่ไปเหรอ ไม้อยู่ก่อนไหมอ่ะ
แต่เดี๋ยวมาอาจจะ
ไปสิไปสิดวงไล่แล้วมา
อะ
ไม่ได้ไล่นะคะเนี่ยถามดูเปล่า
อะไรอะคุณน้อยใจลูกเหรอ
อะไรอ่ะ
งั้นหนูก็เล่นกับเพื่อนไปก่อนแต่ว่าจะอยู่ แป๊บหนึ่งอ่ะถ้าจะบินแล้วเดี๋ยวโทรบอกโอเค
ถ้ามาจะบินแล้วมาบอกนะ
อ่านหนังสืออะไรอะเพชรอ่านเล่มนี้ยังไม่จบ สักทีเห็นหลายที่แล้ว
อ๋อเป็นการ์ตูนนะครับ
อ่านการ์ตูนอ๋อ
ตัวจิน
ฮะ
<laughs>
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่คือคนขำเขาว่ากันว่ารู้เรื่องนะคนขำอะ
ด้วง
ใช่
เฮียหาเฮียพรดูเดียวอะไอเฮีย
ไปดีๆล่ะ
พี่ครับอยู่หรือเปล่า
พรมีช็อตอยู่กับหญิงปะวะ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวมาโทรหานะจ๊ะ
โลกอย่าลืมเลย
คะ
โลกอย่าลืมนะ
อย่าหลงกลพ่อแค่นั้นแหละ
อย่าลืมนะ
ไม่ลืมค่ะ
มันหนีมันหนีมันหนี
อ้าวอ๋อ
อย่าอย่า
คุณวันนี้ผมเป็นซอมบี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่อยากทำอะไรเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว คุณ
เขารั่วเลยวะ
คุณ
ฮะ ฮะ
อย่างนั้นเหรอ
อะไรอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้ว่าทำตัวไม่ถูกอ่ะคุณหายไปนานเกินนะ
คือคุณเก่งเหรอ
เออเป็นซอมบี้เหรอยังไงกันล่ะ
เป็นซอมบี้แบบไม่อยากทำอะไรเลยอะคุณอยากอยู่เฉย
ก็อยู่เฉยๆสิ
ๆเอาอยู่เฉยๆได้เหรอแล้วแต่อยู่กับคุณนะ
ได้
เชี่ยโคตร โคตรจิกเลยอะ
แก
อะไร
เธอคิดว่าฉันต้อง อยากไปสะกดรอยตามเด็กคู่นี้วะ
ไม่ได้กดตามคือจะดูว่า คนเราอะ สัตว์มันควรจะ
วันนี้ผมขับรถไม่ไหวอ่ะ
ได้ อ้าวเราจะไปไหนกันเหรอ อ่ะ
ไปฟาร์มไหมคุณไปฟาร์มไหมไปฟาร์มไหม
ก็ได้ คุณจะฟาร์มเหรอคุณฟาร์มไม่ไหวหรอก
คุณดูถูกผมเกินไป
อ้าวขับรถยังไม่ไหวจะฟาร์มเหรอเชื่อ อยากฟาร์มเหรอไม่ได้อยากอยู่เฉยๆงั้นเหรอ
คือผมก็จะแบบอยู่เฉยๆนี่แหละแต่ว่าจะดูคุณฟาร์ม
เออโอ้ เดี๋ยวไปเติมพลังก่อน
คุณไม่เจอนานๆแล้วมันแปลกๆว่าคุณ
มากเลยอะทำยังไงดีอะช่วยด้วย
ผมว่า
คือเราทำยังไงกันดีเพชร
ไม่คุณทำตัวเป็นปกติดิผมพยายามเป็นปกติที่สุดแล้วนะ
คือเมื่อกี้พยายามแล้วอะ
เขินที่เจมมาเขินนะดูดิ เนี่ยมีอะไรแบบเนี้ย
มันแบบว่า
คุณช่วยกันหน่อยดิ
แบบเนี้ย
เอามา
แบบเนี้ยแบบ
ผมว่าช่วยกันเป็นปกติ
มา
นี้เรียกว่ามีอะไรปะแบบนี้เรียกว่าดู
โอเคเออเป็นปกตินะ
เอามาเริ่ม
มีอะไรปะ อ่ะพี่ปาล์มดูดิดูไม่รู้
อ่ะแล้วคิดถึงผมไหมล่ะ
ดูมีอะไรวะพี่ปาล์มเห็นปะยังไงก็ดูมีอะไร
แบบนี้
เห็นปะ
ไหนว่าช่วยกัน
มันมีอะไร
เอ้า
ไงอ่ะนี่ฆ่ากันนะเว้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะช่วย เป็นไงบ้างคุณ
มี พี่โอ้โหไม่มีได้ไงคนไม่มี
สองสามวันที่ผ่านมา
สองสามวันที่ผ่านมามันก็ดี
จะเขินเลยขนาดนี้
ไม่แต่วันนั้นอ่ะคุณไม่กลับมาห้ามผมว่าผมเสีย
ยังไงก็มี
easy ไป100,000
เชียร์มีน
มีอะไรอยู่แล้ว
ฮะ คุณทำไงดีวะ อย่างนั้นเหรอ
คุณได้ทำตัวแบบเราต้องช่วยกันไว้คุณเรื่องแบบเนี้ย
เสียไปแสนเดียวทีเดียว
คนไม่ได้มีอะไรจะเขินทำไมอะ
ไม่ถึงกับทีเดียวนะผมเล่นหลายรอบอยู่อะ
เออ นี่พี่เจมมันยิ้มแก้มปิอะยิ้มแบบว่ายิ้มยิ้มเหมือนเดี๋ยวยิ้มแล้ว
รอบละเท่าไหร่
รอบ
อยู่ดิ
แรกก็หมื่นสองหมื่นพอเสียผมก็เริ่มเพิ่มไปเรื่อย
เราได้คืนมาบ้างหรือยัง
ๆเฮ้ยแต่ผมหาเงินได้แล้วนะวันละแสนอะ
ถามว่ายังคุยกับแฟนตัวเองยังยิ้มขนาดนี้ไหมผมถามพี่
อย่างไรล่ะ
บอกไม่ได้ดิมันเป็นความลับอะ
เจมหน่อยดิ ไม่มี โถ
หมายถึงไม่แล้วคุณ
ยิ้มอะไรขนาดนี้
วันละแสนนี่คือทำมากี่วันแล้วเหรอถามจริงเหอะ หรือคุณเข้ามาแล้วคุณไม่ได้ส่งข้อความไว้งั้นเหรอ
วันเดียว ไม่ผมก็ได้มาวันนั้นเลยวันที่ผมส่งข้อความไว้อะแต่ว่าตอนนั้นคุณไม่อยู่ปะ
เติมพลัง5 นาที
คือทำอะไรอะอยู่เฉยๆแล้วคุณ
อยู่เฉยๆไงทำไมอ่ะต้องทำอะไรด้วยเหรอ
ผมขอจองที่
น้องน้องไม่ทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย อืมก่อน
พี่อยากมี moment แบบนี้บ้างวะ นั่งริมทะเลอะกับแฟนอะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
แต่เสียดายโสด
ผมอ๋อก็ดีนะคุณอะ
เออก็ดีนะก็ดี
คุณ
อืม
ทำไมผมไม่กล้าคุยกับคุณวะ
เออทำยังไงอ่ะตอนนั้นมันตอนนั้นต้องวอร์มเพชรมันต้อง
คนเป็นเพื่อนกันที่ไหนไม่กล้าคุยกันวะอ่ะผมถามไปดิ
warm อ่ะเข้าใจว่ามันต้อง warm เลยอ่ะ
เออใช่แต่อันนี้ผมว่าจะอยู่ของนี้มันต้อง warm ก่อนเนาะ
เออของอย่างนี้อ่ะ แสดงว่ามันนานมากจริงๆเว้ยคุณรู้ไหมนานเท่าไหร่
ไม่ขนาดนั้นคุณประมาณ
ไม่ขนาดนั้นหรอ
อาทิตย์เดียว
หรอ
ถึงไหม
เกินมั่ง
อาทิตย์ นิดนิด
แล้วทำไงอะ วอร์มวอร์ม หรือว่า
โอ้อดดูซีรีส์เลยประเทศลี
เรา
เอาเสียงอยู่เหรอ ผมว่าต้อง warm กันต้องชิงเงิน1 ล้านเดี๋ยวต้อง warm กันเดี๋ยว warm มัน ผมว่ามันต้องถึงเวลา warm ของผมกัน เดี๋ยว warm ก่อนเดี๋ยว warm กัน